Killing Floor 3 เพิ่งมีอัปเดตใหม่ครับ และก็เลื่อนการวางจำหน่ายออกไปด้วย ใครที่ไม่รู้ว่า Killing Floor 3 ช่วง Closed Beta Test เป็นยังไง สามารถเข้าไปดูคลิปรีวิวได้ในช่อง Description ได้เลย หลังจากที่เป็นประเด็นนะครับ เสียงแตกกันไปในช่วงตอน Closed Beta Test เมื่อวันที่ 20-24 กุมภาที่ผ่านมา ทาง Tripwire Interactive ได้รับ feedback จากเพื่อน Closed Beta ไปเรียบร้อยแล้ว และก็เพิ่งออกประกาศมาใหม่เมื่อวันที่ 8 มีนาที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยครับ ซึ่งก็มีใจความว่าถึงแฟนๆ Killing Floor ทุกคน พวกเราตัดสินใจที่จะเลื่อนตัวเกมออกไปก่อน แต่ก็ยังอยู่ในช่วงปี 2025 ปีนี้เหมือนเดิม หลังจากที่ได้รวบรวม feedback มาให้ พวกเราก็เลยใช้เวลานี้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพของเกม Interface UX UI คุณภาพกราฟิกอย่าง Lighting รวมถึง Feeling ในการใช้อาวุธด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะพูดยากว่าเรื่องไหนผู้เล่นจะได้สัมผัสในช่วงที่ตัวเกมจะเปิดให้เล่น แต่ที่แน่ๆผู้เล่นสามารถเลือก perk ของคลาสและตัวละครได้อย่างอิสระแน่นอน ซึ่งก็จะมาในช่วง post release หลังจากที่ตัวเกมปล่อยไปแล้ว ส่วนตัวมองครับว่าตัวเกมจะไม่ออกเร็วๆนี้แน่ อย่างน้อยก็น่าจะประมาณ 3 เดือนต่อจากนี้ครับ เพราะว่าการแก้เรื่อง Lighting กับ perk ที่แยกกันได้กับตัวละครเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ บวกกับในประกาศก็ไม่ได้มี confirm เลยครับว่าตัวอัปเดตพวกนี้จะแก้เรียบร้อยแล้วพอไม่ใช้หลังตอนเกมเปิด ส่วนใครที่ pre-order เกมนี้ไปแล้วออเดอร์ก็จะ cancel แล้วก็ refund ให้อัตโนมัติครับ ตามภาพ FAQ ของเว็บไซต์ Tripwire Interactive ตามนี้เลย ยกเว้น Steam และเว็บซื้อขาย Third Party อื่นๆครับที่ต้องดำเนินการเอง ใครคิดเห็นยังไงที่ตัวเกม Killing Floor 3 เลื่อนออกไป คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ